อันนี้ก็เป็น ทางน้ำ ไอ้ทางที่ สัญจรไปมาไปนานะ ต้องเขาเทปูน ลงไป ด้านล่าง เพื่อเป็นทางเดินข้ามไปนา แล้วก็ มีน้ำ ไหล ข้ามทางด้วย แล้วก็เนี่ย นี่ก็ทางที่มาขี่สำล้อมาสำล้อพ่วง อ่างมันจะเป็นอ่างน้ำ กว้างประมาณสัก หนึ่งสนามฟุตบอลนะประมาณ100 เมตร ยาว100 เมตรกว้าง100 เมตรประมาณนั้น ความลึกนี่ลึกมาก ลึก น่าจะลึกลงไปอยู่ประมาณ ไม่ต่ำกว่า 10-20 เมตร อย่างสองท่อฟ้าเนี่ยท่อฟ้ามันก็ ท่อนนึงก็2 เมตรเนี่ย ใช่ไหม แค่2 วา 4 เมตรเนี่ยท่อน4 เมตร2 ท่อนก็8 เมตร น่าจะได้อยู่ประมาณ10ไม่10ก็20 เมตรนี่นะความลึก น้ำเยอะ พอน้ำมากๆเข้ามันก็จะ ไหล ข้าม เนี่ย นี่เป็นทาง ที่จะไปนา นี่รถสำล้อพ่วง ขี่มาจากนู่นนะ ทางที่มา ด้านหลังบ้านดาบชาเนี่ยขี่มา ส่วนไอ้คลองน้ำเย็นนี่มันอีกสายนึงมันไหลมาจากไอ้นู่น ไอ้ใต้สะพานคลองน้ำเย็นเนี่ย ไหลมา มีคลองใหญ่ เขาจะข้ามถนนเนี่ย นะ ส่วนฝั่งนู้นนะ ถ้าข้ามไปนะถ้าข้ามไปแล้วนู้นจะมองเห็นไอ้ เทศบาลนู้นเห็นหลัง เห็นเทศบาล ไอ้ น้องกลุ่ม นู้นนะ อยู่ทางที่เนี่ยที่ ส่องกล้องไปนี่แหละมีต้นไอ้ยูคามันบังอยู่ แล้วก็จะเป็นนาเป็นอะไรทางนู้น